วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆ ใครที่มีตู้เย็น แบบหาวิธีดับกลิ่นแบบ ได้100%เลยนะ แบบไม่ต้องใช้ทิชชู่ไม่ต้องใช้กัน ไม่ต้องใช้แบบถ่านอะไรอย่างเงี้ย เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม เราจะเห็นไอเนี่ยพวก หนังสือเนี่ยที่เขาแจกฟรีเนี่ยเราหยิบมาแล้วเราก็เอามาปู เนี่ย เอามาปูรอง ไม่ว่าจะเป็นชั้นนี้ ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ตอนเอาออก ขนาดลืมหมูไว้อะ มันเหมือนมีกลิ่นเหม็นแล้วอะเอ้ยได้เปิดมาได้กลิ่นอะไร พอเอาหมูออกไป แต่เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดหรืออะไรเลยนะ เอาแค่หมูออกไปทิ้ง กลิ่นก็หายไปเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย อันนี้สำหรับบรอกโคลี ถ้าใครซื้อมาแล้วกินแบบหัวเดียวแบบไม่ทันหมดอย่างเงี้ย อันเนี้ยเกือบ3 อาทิตย์แล้วนะคะ ตัดตรงนี้ พอเรากินทีละนิดเอาไปปั่นกิน แล้วก็ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำนิดหน่อยนะ ก็แค่ตั้ง เอาไปตั้งแค่ตรงนี้เลย อย่างนี้เลย เนี่ยเข้าอาทิตย์ที่3ละ หัวยังเขียวอยู่นะไม่มีเหลือง อย่างนี้ อันนี้กระเทียมดองทำกินเอง หาซื้อที่นี่ของไทยมันไม่มี อันนี้ก็ซอสมะเขือเทศทำกินเอง โอเค คราวนี้เอาเคล็ดลับดีๆมาฝาก ลองไปทำกันดูนะคะ